อัปเดตอาการบาดเจ็บของมาร์ติเนส และเซอร์จิมพร้อมสร้างทีมใหม่และสนามแห่งใหม่
มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับสู่ช่วงมุมแฟนอัปเดต ช่วงที่จะมาอัปเดตข่าวคราวและพูดคุยสถานการณ์ต่างๆของแมนยูกัน สโมสรแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดได้ออกแถลงการณ์ถึงอาการบาดเจ็บของลีซานโดร มาร์ติเนสในเกมที่พบกับเวสต์แฮมเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาแล้วนะครับ สโมสรแจ้งว่ามาร์ติเนสได้รับบาดเจ็บตรงเอ็นตรงกลางเข่าเลยฮะ และคาดว่าจะต้องพักการแข่งขันอย่างน้อย แปด สัปดาห์หรือประมาณ สอง เดือนนั่นเอง เป็นข่าวร้ายสำหรับทีมเราที่ขาดมาร์ติเนสอีกครั้ง เพราะเขาคือแกนหลักสำคัญของทีมเราจริงๆ เมื่อเขาอยู่ในสนามเขาคือคนที่คุมบอลและพาบอลจากแนวหลังขึ้นมาได้ดีที่สุด ก็หวังว่าเขาจะพักรักษาตัวและกลับมาได้แบบสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ ล็อบดอสัน นักข่าว tier สองจาก อี เอส พี เอ็น รายงานว่าแมนยูตั้งเป้าที่จะมองไปที่นักเตะที่กำลังเข้าสู่สัญญาปีสุดท้ายในช่วงซัมเมอร์นี้ โดยเป็นส่วนหนึ่งของการสร้างทีมใหม่ภายใต้การนำของเซอร์จิม แรท คลิฟฟ์ แม้ว่าแมนยูจะผ่านเดือนมกราคมมาด้วยผลลัพธ์เชิงบวก แต่การเงินยังคงตึงตัว และการกำหนดเป้าหมายผู้เล่นที่ใกล้หมดสัญญาเนี่ยก็ถูกมองว่าเป็นวิธีการที่ดีในการจัดการค่าใช้จ่ายในช่วงซัมเมอร์ที่จะถึงนี้นั่นเองครับ อีกหนึ่งข่าวครับ เจมส์ ดักสเกอร์ ฮะ นักข่าว tier หนึ่งจาก The Telegraph รายงานว่ามีแหล่งข่าวใกล้ชิดกับเซอร์จิม แรท คลิฟฟ์บอกว่าเซอร์จิมเนี่ยต้องการที่จะสร้างสนามใหม่ที่ล้ำสมัยกว่าเดิม แบบว่าถ้าเห็นต้องรู้สึกว้าวอะไรแบบเนี้ย และเขาก็มองว่าจะเป็นสนามที่ดีที่สุดในเกาะอังกฤษฝั่งเหนืออีกด้วย นอกจากนี้เขายังรู้สึกว่าแฟนแฟนทุกคนเนี่ยจะต้องมีความสุขกับสิ่งนี้ ถ้าหากเราสร้างสนามใหม่ใกล้ๆกับสนามเดิมหรือโอลด์แทฟฟอร์ดด้วย เนื่องจากมีการประเมินกันว่าการขยายสนามโอลด์แทฟฟอร์ดในปัจจุบันเนี่ยอาจมีราคาอย่างน้อย แปดร้อย ล้านปอนด์หรือมากกว่านั้นครับ ในขณะที่ถ้าสร้างใหม่เลยเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งจุดห้า ถึง สองพัน ล้านปอนด์ ซึ่งทางบอร์ดชุดใหม่เนี่ยเห็นว่าคุ้มกว่านั่นเอง แต่ถ้าดูภาพจากที่รายงานมาอาจจะเป็นไปได้ยากนะครับที่จะสร้างใกล้สนามเดิมขนาดนี้ ยังไงก็ต้องรอติดตามดูกัน ทั้งหมดครับคือข่าวของคลิปนี้ก่อนจบคลิปขอขอบคุณทางเพจไฮยีน่าสำหรับการทำภาพสวยๆในช่องของเราด้วย และที่สำคัญอย่าลืมกดไลค์และ Subscribe ให้ช่องของเรากันด้วยครับ มุมแฟน แมนยู ช่องสำหรับคอบอลปีศาจแดง สวัสดีครับ